ครับ สวัสดีครับ ผมผู้บ่าวนอนนาครับ ผมเบิ่งหลายคลิปแล้วครับว่ากข.95 นี่ มันแตกกอดีบ่ คือว่าหลายคนก็ว่าแตกกอบ่ดี แตกกอบ่หลาย ผมสิพามาเบิ่งของผมครับ ผมก็ว่ากข.95 ผมเนี่ย มันแตกกอก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งครับ ถือว่าดี เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง คือว่าช่วงหลังของผมเนี่ย ช่วงใกล้เถียงนาของผมเนี่ย มันสิบาง มันสิบางครับ ช่วงแรกๆ อะ มันกลายว่ามันไล่น้ำบ่ได้ ผมไล่น้ำบ่ได้ เพราะว่าบัดนี้มันก็เลยเป็นแบบว่า เป็นมะย่อมมะแย่มบางจักหน่อย ที่ว่าเคย ถ้าเบิ่งคลิปแรกๆ ผมอะ ข้าวข้างหลังผมเนี่ย ติดเถียงนาผมเนี่ยครับ มันสิเป็นว่าข้าวบาง บ่งาม แต่บัดนี้ครับ เขียวตึ๊บครับ งามเหมือนกันครับ ถ้าคนที่ว่าบ่ได้ติดตามผมหรือว่า เข้ามาเบิ่งเทื่อแรกเนี่ย ผมอยากให้ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ผมนะครับ ว่าผมเฮ็ดจั่งใดกับข้าวผมแหน่ บัดนี้ผมสิพามาเบิ่งว่าข้าวกข.95 ผมเนี่ย แต่ช่วงนี้ก็คือว่าข้าวผมอายุได้ 60 มื้อแล้วครับ บัดนี้ผมเลยสิพามาเบิ่งว่าข้าว 60 มื้อที่ว่าตอนแรกบางๆ อีหลีเนี่ย ช่วงแรกอะครับ มันบาง แต่ช่วงนี้หนาตึ๊บคือกันครับ ข้าวมันขึ้น คือว่ามันขยายตัว คือว่ามันมีช่องว่างอะ คือว่าฮากอะ ระยะของต้นนะครับ มันมีช่องว่าง มันก็เลยเฮ็ดให้ฮากของข้าวอะ มันกระจายตัวได้ดีขึ้น มันก็เลยเฮ็ดให้แตกกอ มันก็เลยเฮ็ดให้บาน ข้าวบาน ข้าวกางออก ข้าวแตกกอดีครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งจุดนี้ ที่ว่าผมว่าข้าวกข.95 ผมอะ มันตอนแรกมันบางอีหลีครับ มันบาง ลางคนก็มีหมู่ผมก็ท้วงผมกันว่าข้าวผมคือบางแท้ แต่ผมบ่ได้สาบบ่ได้หยังครับ ผมปล่อยเลย ปล่อยเลย แล้วข้างหลังผมอะ ข้าวผมมันจะเลยเป็นว่าหนาตึ๊บเลยครับ เนี่ยครับ นะ บัดนี้ผมสิพามาเบิ่งครับว่าข้าวที่ว่าบางๆ อะ ช่วงแรกๆ อะ มันสิขึ้นหนาส่ำใดครับ เนี่ยครับ ช่วงแรกที่ว่ามันบางครับ ต้องไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ผมครับ คลิปก่อนหน้านั้นครับ ที่ว่าผมถ่ายเกี่ยวกับการหว่านปุ๋ยหว่านหยังอะ จะเห็นว่าข้าวช่วงเนี้ยมันจะบาง แล้วก็เนี่ยครับ ถืกปุ๋ยถืกหยังมันก็สิหนาขึ้นครับ คือว่ามันมีช่องว่างครับ ข้าวมีช่องว่างครับ มันก็เลยเฮ็ดให้แตกกอดี พืชหยังก็ซ่างครับ เฮาทุกอย่างเฮาต้องลองด้วยตัวเองครับ อันนี้คือว่าผมก็เฮ็ด 95 ปีแรกคือกันครับ นี่ครับ กข.95 ดกเจ้าพระยาผมครับ มันก็แตกกอดีอยู่ครับ ตอนเนี้ยก็ผมกำลังเก็บเงินอยู่ครับ เก็บเงินซื้อรถอีแต๊กครับ มันจั่งบ่ได้จ้างครับ รถไถนาเดินตามครับ นี่ครับ แล้วมันสิบ่ค่อยมีปัญหาครับ เพราะว่าเอาง่ายๆ ว่าแสงแดด มันส่องถึงพื้นดินไหมครับ มันบ่หนาเกินไป มันเฮ็ดให้เกิดโรค เฮ็ดให้บ่เกิดโรคครับ นี่ครับ แล้วก็การกระจายตัวของฮากอะ มันดีขึ้น นี่ครับ เอา นี่ครับ ผมก็ว่ามันก็แตกกอดีอยู่นะ ของผมเนี่ย คันแม่นทางใต้หม่องผมสาม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม่องที่ว่าผมสาม สามก็คือว่าซ่อมข้าวครับ คือว่าผมทดลองก็คือเม็ดละกอ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ หม่องที่ผมสามเม็ดละกอ อันนี้คือว่าข้างบนครับนี่ครับ ครับ กข.95 ดกเจ้าพระยา นี่ครับ เฮ็ดเป็นปีแรกคือกันครับ ครับ ผมใส่หยัง คือว่าผมใส่ปุ๋ยหยัง ผมจะต้องลองกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ผมครับ ที่ว่าผมเฮ็ดอิหยังกับข้าวผมแหน่ครับ ครับ กระจายตัวดีครับ ครับ เดี๋ยวผมพาสิไปเบิ่งตรงที่ว่าผมสามข้าวครับ ซ่อมข้าว ต้นละกอครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ครับผม นี่แหละครับ ช่วงนี้แหละครับ ที่ว่าผมซ่อมข้าวครับ อันนี้คือว่าผมใส่เม็ดละกอบ่ ต้นละกอครับนี่ครับ เบิ่งมันแตกกอครับ นี่ครับ อาญะเลยครับนี่ ผู้ใดว่าแตกกอบ่ดี ผมเถียงอยู่ครับ ผมอยากเถียงอยู่ดอก มันแตกกอดีคือกันเหมือนครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ ข้าวผมตอนเนี้ย 60 มื้อครับ ข้าว 60 มื้อครับ เริ่มกลมนะครับ เนี่ย ให้เบิ่งตอนนี้มันจั่งสิเห็นครับ นี่ นี่ครับ แตกกอดีอยู่ครับ อันพวกที่ว่าห่างๆ จักหน่อยเนี่ย เนี่ยครับ แล้วแต่คนมัก มักบ่คือกันครับ นี่ครับ ผมก็ว่ามันแตกกอดีอยู่เด้ครับ ครับ กข.95 ดกเจ้าพระยา หรือว่าผู้ใดมีความคิดแบบใด นี่ครับ ช่วงนี้ครับ ผมยาวไปเนี่ย นี่ครับ ยาวไปเนี่ยครับ ผมจะซ่อมหมดเลย ตรงนี้มันไหลน้ำบ่ได้ครับ ผมก็เลยว่าจะเก็บเงินซื้อรถอีแต๊ก รถไถนาเดินตามครับ มาลูบเอาครับ เพราะว่าปีนี้มีแต่จ้างครับ หมดหลายครับ จ้างเฮ็ดนาครับ เพราะว่าผมบ่มีหยังครับ จ้างอย่างเดียว แต่บัดนี้ผมก็กำลังเก็บเงิน เก็บเงินซื้อรถอีแต๊ก เฮ็ดเถียงนาใหม่ โอ้ หลายอย่างครับผมครับ เป็นกำลังใจกันนำแหน่เด้อครับนี่ กดไลค์กดแชร์ เบิ่งให้จบคลิปครับผม ขอบคุณที่เบิ่งครับ เนี่ยครับ กข.95 มันก็แตกกอดีอยู่ครับ บางคนว่าแตกกอน้อย มันบ่แม่นหรอกครับ ผมก็จะเถียงจักหน่อยอยู่ล่ะ ผมว่ามันอยู่ที่ว่า หนึ่ง เฮาใส่ปุ๋ยหยัง ปุ๋ยเฮาอะ ปุ๋ยแตกกอว่าสูตรใด บ่แม่นว่าคิดอยากใส่หยังก็ใส่ มันมีอยู่เด้ครับ ปุ๋ยสูตรแตกกอ สูตรช่วงแรกใส่หยัง ช่วงหยังใส่หยัง บ่แม่นว่าคิดอยาก เคยใส่จั่งซี้ เคยใส่จั่งซั้น เคยใส่จั่งซี้ ก็ใส่คือกันนี่ครับ ผมว่ามันแตกกอดีบ่แพ้กันครับ นี่ครับ ผมบ่ได้คุมหญ้าคุมเลนนะครับ ธรรมชาติครับ แต่รอบต่อไปบ่แน่ครับ เพราะว่าผมอาจจะคุมอยู่ เนี่ยครับ หญ้าก็บ่นั่นปานใดดอก ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ครับ ข้าวแตกกอไหม กข.5 มันก็แตกกอเหมือนกันหมดนะครับ มันอยู่ที่ว่าเรานะครับ จะทำยังไง เนี่ยนะครับ นี่ช่วงนี้ผมจะสามหมดเลยครับ นี่ กอละเม็ดครับ กอละต้นครับ นี่ กอละ 1 เม็ดครับ รับประกันได้ครับ ผมเฮ็ดเอง ผมลองทุกอย่าง ผมลองเองครับ เนี่ยครับ รับประกันได้เลย อาญะบ่ครับ อาญะบ่ บาดนี้ เป็นนำปุ๋ย เป็นนำหยัง เป็นนำดิน หรือว่าเป็นนำหยังครับ มันคือแตกกอดีแท้ กข.95 ครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ครับ มึง ยังดี ครับผม กะเบิ่งแล้วนะ คือว่าลางคนก็ว่า กข.95 มันบ่แตกกอ มันแตกกอน้อย แต่ผมว่าก็แตกกอดี หนึ่ง ผมว่าเป็นนำดินครับ เฮาบ่เคยที่สิคิดว่าปรับปรุงดิน หรือว่าดินเฮามีคุณสมบัติ หมายถึงว่าธาตุอาหารในดินเฮาเป็นแบบใด นาคุม นาบ่คุม สารอาหารในดินมีบ่ บ่มีบ่ สองก็คือว่าเฮาหว่านถี่เกินไปบ่ หว่านถี่หรือหว่านห่าง ลางคนเขาก็มักถี่ๆ แบบว่าช่วงแรกเห็นน่ะ ก็คือว่าให้มันหนาตาเติบไปเลยจั่งซี้แหมครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวอะ มันขึ้น ข้าวขึ้น มันหนาแน่นเกินไป หรือว่ามันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ มันก็ข้าวขึ้นหนาขึ้นบาง แต่ผมมักข้าวขึ้นบาง เพราะว่าผมอยากให้มันแตกกอ ให้มัน คือว่าให้ฮากของข้าวเนี่ย กินอาหารได้เต็มที่ครับ กินอาหารได้สมบูรณ์ ให้มันกระจายตัวออก หนึ่งก็คือว่าเป็นหยังวะทีครับ มันประหยัดปุ๋ยลงมาจักหน่อย เพราะว่าต้นเนี่ย มันได้กินอาหารได้เต็มที่นะครับ นี่คือความคิดของผมเองนะครับ คือว่าคันเฮาเฮ็ดให้ฮากของข้าวเนี่ยกระจายตัวได้ดีเนี่ย มันก็สิเฮ็ดให้ต้นข้าวมันงามไว แล้วก็มันแตกกอดี นี่แหละ มันอาจจะขัดกับทฤษฎีหลายๆ คน แต่ผมก็เบิ่งมาคนละอาจารย์ละไป เอาเว้าง่ายซะ ลางคนเขาเจ้าแฮ่งดำห่างเป็นศอกพุ้นก็มีครับ เป็นเมตรเป็นศอกพุ้นก็มี ก็หลายอย่าง คือว่ามันขึ้นอยู่ปัจจัยหลายอย่าง ถามว่าเป็นนำดินแต่ละหม่องบ่คือกันบ่ ผมก็ว่ามันอยู่ที่ว่าเฮาเนี่ยสิปรับปรุงดินเฮาแบบใด หรือว่าเฮ็ดจั่งใดกับดินเฮา นาเฮา ว่าเฮาสิเคยใส่แต่เคมี มันก็ใส่แต่เคมีอย่างเดียว มันก็ต้องใส่ มันก็เฮ็ดให้หน้าดินเสีย เคยปรับปรุงดิน หมายถึงว่า มีแต่เผาตอ มีแต่เผาเฟียงจั่งซี้ บ่เคยไถกลบแบบสมัยก่อน สมัยแต่กี้เขาเจ้าคือบ่ใส่ดิน บ่ใส่ไอ้ปุ๋ย บ่ใส่หยัง มันคืองามแท้ แต่ซุมื้อนี้ คนที่เคยใส่ปุ๋ยเคมีก็แฮ่งใส่คักครับ ใส่คักใส่แน่ เนี่ย ผมสิเฮ็ดพยายามแบบว่าประหยัดต้นทุนของปุ๋ยครับ ประหยัดต้นทุนของปุ๋ยลงมาจักหน่อยนะ ครับ ก็ฟังผมจ่มส่ำนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้ ก็ผมก็ขอฝากช่องน้อยๆ ของผมครับ ก็กำลังเจริญเติบโตไปจักหน่อยนะครับ ทีละขั้นทีละตอนไปนะครับ ของผู้บ่าวนอนนาครับ สำหรับที่ว่าผมสิมีโปรโมชั่นบ่ สำหรับของที่ผมเคยเว้าว่ามีครับ แต่รอจักหน่อยครับ ใจเย็นๆ ครับ เพราะผมก็ต้องทดลองของผมไปนำว่ามันใช้ดีบ่ หรือว่าหยังดีส่ำใดนะครับ รับประกันคุณภาพบ่จั่งซี้นะ ก็ต้องลองเบิ่งครับ ทุกอย่างครับ ผมก็ลองได้อยู่ ก่อนสิเอามาขายให้พี่ให้น้องนี่ ผมก็ต้องลองด้วยตัวผมเองให้มันฮู้ประสิทธิภาพสูงสุดของสินค้านะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ก่อนจั่งสิเอามาขายให้พี่ให้น้องซี้เนาะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซอยเป็นกำลังใจให้ผมมีรถอีแต๊กไวๆ หน่อยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ ดำ